ทุกคนอยากอายุยืนแต่ก็ไม่มีใครอยากแก่ ทุกคนอยากไปสวรรค์แต่ก็ไม่มีใครอยากตาย พูดถึงเรื่องเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายหลีกไม่ได้เลี่ยงไม่พ้นจะต้องประสบพบเจอไม่วันใดก็วันหนึ่งเพราะวันนี้อยู่ใต้ชายคา วันข้างหน้าอยู่ใต้ฝาโลงแน่นอน โดยเฉพาะโลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่แต่โลงศพมีไว้ใส่คนตายเพียงแค่จะตายช้าตายเร็วเท่านั้น ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านถึงสอนให้เราไม่ประมาท ให้เราท่านทั้งหลายได้ใช้ชีวิตเปรียบเสมือนกับวันนี้เป็นวันสุดท้าย ถ้าเราท่านทั้งหลายได้ใช้ชีวิตเปรียบเสมือนกับวันนี้เป็นวันสุดท้ายมันจะทำให้เราไม่มัวมาโลภมาโกรธมาหลงมาเกลียดกันหรอก ต่างคนก็ต่างจะทำความดีสร้างบุญบารมีเพื่อที่จะเป็นเสบียงในการที่จะไปพบหน้าชาติหน้า เพราะคนเราทำดีดีนั้นจะติดตัวทำชั่วชั่วนั้นจะติดตามตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้แม้แต่เงินที่เขาใส่ไว้ในปากสับปะเหร่อยังไม่ให้เรากลืนคิดขึ้นมาแล้วมันน่าขมขื่นต้องนุ่งผ้าสองผืนวันเกิดวันตายล่อนจ้อนมาล่อนจ้อนไปไม่มีใครเอาอะไรติดตัวไปได้สิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ก็คือบุญกับบาปดังนั้นเราทุกท่านทุกคนจะตายด้วยกันทุกคนเพียงแค่ยังไม่ถึงเวลานะดังนั้นก่อนที่ความตายจะมาเยือนเราท่านทั้งหลายก็ไม่ควรที่จะประมาทมีโอกาสก็ควรที่จะสั่งสมซึ่งบุญสั่งสมซึ่ง